ครับณตรงนี้เป็นภาพแห่งความปิติยินดี นะครับที่ผู้ที่ได้รับความเมตตาได้กราบ ยัง นี้นะครับพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านได้มอบ อุปกรณ์เครื่องใช้ นะครับ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทท่านรังสรรค์ตันเจริญ มูลนิธิเทพหิรัญ มหามงคลรัฐทุกท่านนะครับที่ต่างๆและได้ รับความร่วมไม้ร่วมมือจากพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านและ
คุณลุงชวีเปี่ยมสินเพื่อใช้จ่ายในครอบครัว นะครับอีกจำนวนหนึ่งนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทนะครับท่านรังสรรค์ตันเจริญท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนะครับนาวาเอกหญิงอินทิราตันเจริญ เป็นพระมงคลกิจโกศลซึ่งกระเช้าผลไม้นี้นะครับ เป็นอินทผลัมสดนะครับ ครับก็ ปลูกต้นแผ่บารมีเพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับแล้วก็เรียนเชิญนะครับพัฒนาการจังหวัดชัยนาทนะเป็นต้นไม้มงคลเพื่อความเป็นสิริมงคล ทั้งเจ้าของบ้าน มูลนิธินะครับเทพหิรัญมหามงคลรัตน์แล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับท่านนายกเหล่ากาชาด
นะครับเดินทางมาถึงก็จะนั่งพักสักครู่นะครับ เป็นความเมตตาของ ท่านเจ้าคุณหลวงปู่นะครับที่ให้ความเมตตานะครับการส่งเสียบุตรนะครับก็ ใช้ในการ ชีพของน้องครับ ก็เป็นครอบครัวที่ หลวงปู่ได้เดินทางมามอบบ้านนะครับ แล้วก็มีสมา ธุครับ สาธุครับ อันนี้ ท่านเจ้าคุณพระมงคลกิจโกศลก็มอบปัจจัยช่วยเหลือ เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลให้กับเจ้าของบ้านนะครับ วันนี้ก็ถือว่าต้นวาสนานั้นได้ส่งผลให้กับเจ้าของบ้านแล้วนะครับซึ่งมีบุญมีวาสนานะครับได้อยู่บ้านมหามงคลของท่านเจ้าคุณพระมงคลกิจโกศลนะครับหรือว่า
ลำดับต่อ แล้วกราบเรียนเชิญ ท่านนายอำเภอหันคา
ไม้เหรอ รถใหญ่เลย อ้าวทองอุไรจงออกดอกสีเหลืองสวยงาม
เก้าอี้พระด้วยครับ เชิญ
อายุ
บริโภคนะครับให้กับคุณป้าสุดใจสมเชิดนะครับ ช่วยรับด้วยครับ ก็จะมีทั้ง หม้อหุงข้าวนะครับกระติกน้ำร้อน แบมือรับครับ
งานกิจกรรมงานนี้
ครับกราบนมัสการ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสุขเดือนห้านายอดุลการภักดีกำนันตำบลสุขเดือน
หันขวาหันขวา นิดนึง ครับครับ ครับ กระติกน้ำร้อนกระติกน้ำร้อน พัดลม มือยื่นมือ เอาใส่ ลองเข้าไปในบ้านใหม่ดูยัง ป้ายชื่ออะไร มีสัตว์จี ทำไม่เสร็จใช่ไหม
แต่ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่
ข้างหลังนี่ ทำบุญต้องทำให้เสร็จนะอย่าทำค้างนะ